สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กูรูก็จะตัดผักกาดเขียวปลีไปดองแล้วนะคะ หัวใหญ่ๆ หัวสวยๆนะคะ ห่อหัวแล้วนะคะ กอใหญ่ๆ กอสวยๆ เดี๋ยวกูรูก็ตัดไปดองแล้วนะคะ วันนี้ นี่ค่ะ มีแต่หัวใหญ่ๆ สวยงามนะคะทุกคน หัวใหญ่มากๆเลย วันนี้เราจะตัดไปดองแล้วนะคะ ผักกาดเขียวปลีของกูรู อันนี้เป็นรุ่นที่สองเนาะ รุ่นแรกทางโน้นหมดแล้ว ดองหมดแล้ว เราก็เอากะหล่ำปลีไปปลูกแทนแล้วนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะปลูกกะหล่ำปลีเหมือนกันนะคะ ถ้าเราตัดเสร็จแล้ว อันนี้เราจะเอาแต่ที่เป็นหัวเนาะ กอไหนที่เป็นหัวเราก็จะตัดไปดองนะคะทุกคน ย้อนแสงด้วย กอไหนเป็นหัว เราก็จะตัดไปดอง ที่ไม่มีหัวเราก็จะทิ้งไว้ก่อนนะคะทุกคน กะหล่ำปลี โอ้ย พูดผิดอีกแล้วว่ากะหล่ำปลีอีกแล้ว ผักกาดเขียวปลีของเรานะคะ อันนี้พอมันมันห่อแล้วนะคะ แต่พอมันถูกน้ำ มันก็จะคายหัวแบบนี้นะคะ มันก็จะเริ่มห่อใหม่อีก บางทีถ้ามันถูกน้ำ มันห่อแล้วมันถูกน้ำ มันก็จะคายแบบนี้แล้วมันก็จะเป็นดอกออกมาเลยก็มีนะคะทุกคน ฉะนั้นผักกาดเขียวปลีถ้าห่อหัวแล้ว ถ้าเรารดน้ำมันหัวมันก็จะแตกแล้วก็จะเป็นดอกขึ้นมานะคะ เราต้องไม่รดน้ำมันสัก สี่ห้าวันนะ หัวมันใหญ่แล้วก็ตัดเลยนะคะทุกคน บางทีกำลังห่อหัวพอรดน้ำ มันก็คลายหัวออกแบบนี้นะคะ กว่ามันจะห่อใหม่ก็หลายวัน บางทีก็เป็นเป็นดอกขึ้นมาเลย เป็นแบบนั้นนะคะ เราต้องอดน้ำมันเนาะ กั้นน้ำมันไว้เนาะ ไม่ให้น้ำมันมันถึงจะห่อหัวได้แน่นนะคะทุกคน แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมค่ะ ครูจะตัดผัก ไปดองก่อนนะคะ จะหาแต่ที่เป็นหัวหัวนะคะ อันไหนที่ไม่ห่อหัว หัวไม่ใหญ่เราก็จะไม่เอา เราจะเอาแต่หัวใหญ่ๆนะคะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาชม เจอกันใหม่คลิปหน้าบุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ